พี่
ว่าไงน้อง
ผ่านท่ารถป่ะพี่
ผ่านดิ
ไปงั้นพี่เปิดประตูให้หน่อยนะ กระเป๋าเก็บน่ะ
อะไรอะไร
ร้อนจริงๆเลยไปพี่
โอ้น้อง สงกรานต์นี่ก็อีกตั้งเดือนนึงอ่ะ ทำไมรีบกลับบ้านเนี่ย
โอ้ หนูเนี่ยทำงานอยู่ในเมืองตั้งหลายปีนะขอกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ไวๆหน่อยละกัน
อืม เฮ้ยทุกวันนี้ งานก็หายากเงินก็หายาก ถ้าน้องไปถึงแล้วเนี่ยน้องก็ ระมัดระวังความปลอดภัยตัวเองแล้วกัน โดยเฉพาะเรื่องเงินนะ ระวังไว้ด้วยอย่าให้ใครขโมยไป
พี่ คนโง่ที่ไหนอ่ะจะกล้าขโมยเงินคนจนๆอย่างฉันฮะ กว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ยฉันต้องเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนอ่ะถ้ายังมีความเป็นคนอยู่นะ เขาไม่มาขโมยหรอก โอ้ย งานแต่ละอย่างเงินแต่ละอย่างกว่าจะหามาเนี่ยเหน็ดเหนื่อยมาก แต่ถ้ามันเนี่ยขโมยของฉันจริงแล้วก็ฉันจะขอสาปแช่งมันขอให้มันเนี่ยไส้เลื่อน เป็นหนองใน มะเร็งต่อมลูกหมาก หมากระจายไตวายเฉียบพลันไปเลย ทุกวันนี้นะฟ้ายังไม่สว่างเนี่ยฉันก็ต้องออกไปทำงานกลับมาอีกทีก็มืดค่ำหมดแล้วอะ ทำงานเหนื่อยขนาดนี้ถ้าโดนขโมยไปจริงๆแล้วก็ ฉันจะให้เอาเงินที่ขโมยฉันไปเนี่ยไปรักษาโรคที่มันเป็น สมหน้ามันสังคมสมัยนี้นะ หางานทำได้เยอะแยะ ถ้ามันกล้าขโมยของฉันไปแล้วก็ขอให้มันตีนเหม็นไม่หายไปเลย
อ่าพอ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  พอละมั้งแค่นี้ก็ตายแล้ว น้องก็พูดถูกอะ เราออกรถดีกว่าเนาะ ไป น้อง ถึงละ
เท่าไหร่พี่
เฮ้ย พี่เห็นเองทำงานหาเงินลำบากอ่ะพี่ไม่เก็บตังค์ฟรีฟรี
ไม่เป็นไรเลยพี่ถึงฉันจะจนอะนะแต่หัวใจของฉันอะ ไม่จนนะ มาขอสแกนจ่ายเลยแล้วกัน
ตามใจแล้วกันนะ แป๊บนึง ฮะ มือถือสวยนะเนี่ยเราเนี่ย
พี่รู้ไหมว่าฉันเนี่ยทำงานหนักมากเลยนะกว่าจะได้เครื่องนี้มา ฟื้นแล้วตายตายแล้วฟื้นหลายรอบมากเลยนะ
เก่งมากน้องเก่งมาก
โอ้เรียบร้อยละ
เออขอบใจมาก
จ้า
อย่าลืมกระเป๋าอ่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ไปโชคดี
ขอบคุณนะพี่
น้องน้อง มานี่ เอง ทำกระเป๋าตังค์หล่นอะ
เฮ้ย ขอบคุณมากเลยนะพี่โอ้ย
ไม่เป็นไรน้อง
รับพรนะพี่นะ
ฮะ
รับพร ขอให้ท่านมีความสุขอันหอมหวน
อืม
ไร้ภัยมารมารบกวนจิตหรรษา ลาภและยศสรรเสริญจงเข้ามา คนเลื่อมใสศรัทธาอยู่รอบกาย ขอให้ท่านจงพบสิ่งที่หวัง ให้ชื่อเสียงขจรดังกว่าคนไหน สุขภาพแข็งแรงไร้โรคภัย ทุกอันใดอย่าได้พบประสบเอ่ย สาธุ
ขอบคุณเองมากน้อง
พี่นี่เป็นคนดีมากเลยนะ ขอให้พระเนี่ยคุ้มครองพี่เยอะๆเลย
เออเองก็เหมือนกัน ไปโชคดี
โชคดีนะพี่นะ
เออโชคดีเช่นกันไอ้น้อง หืม โหอะไรวะ ดีไม่ดีกูไม่รู้อะแต่ แช่งกูไว้ขนาดนี้ กูไม่ขโมยก็ได้ ใครมันจะกล้าขโมยวะต่อไปเนี่ย เจอมึงคนเดียวพอแล้วนะ